สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บีบีก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมนะคะ และในวันนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆ ตอนที่มาถึงประเทศไทยค่ะ เพราะน้องๆวง INTO1 ทั้ง 11 คนมาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตของน้องๆ INTO1 2023 Go Up Concert in Bangkok ในวันที่ 1-2 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้แล้วค่ะทุกคน ใครที่ได้ไปนะคะ ฝากหัวใจของ BB ไปพร้อมกับทุกคนด้วยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ น้องๆวง INTO1 ทั้ง 6 คนนะคะ มาพร้อมกันค่ะ ซึ่งก็คือน้อง Nine น้อง Patrick น้อง Boyuan น้อง Jiayuan น้อง Santa แล้วก็น้อง Linmo ค่ะ น้องๆนะคะได้ออกไปเที่ยวกันนะคะ ไปเป็นกลุ่มด้วยไปเดี่ยวด้วยนะคะ และก็อัพรูปกันลงแบบรัวมากเลยค่ะ น้องๆน่ารักมาก ใครนะคะที่เจอน้องๆก็ขอความเป็นส่วนตัวให้กับน้องๆด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องๆที่เหลือซึ่งก็คือน้อง Mika น้องเคยวี น้อง Rikimaru น้อง AK แล้วก็น้อง Liuyu ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ มารวมตัวกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะ น้องๆไปช้อปปิ้งกันเพลินเลย เห็นน้องๆมีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ น้องๆแต่ละคนนะคะ ดูเพลิดเพลินกับอาหารไทยมากค่ะ เห็นแล้วก็หิวตามน้องๆเลย น้องๆลงรูปอาหารกันเยอะมาก ได้กินไอติมเยอะมากเช่นกันค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแบบละลาย คนไทยอย่างเราก็ยังไม่ไหวค่ะ น้องๆต้องกินไอติมค่ะ ไอติมอร่อยๆช่วยได้ค่ะ ใดๆเลยทุกคน น้องๆแต่ละคนหล่อมาก ทำไมน้องๆไปเดินตลาดแล้วยังหน้าเป๊ะขนาดนี้ เวอร์มากค่ะทุกคน หล่อเวอร์มาก ประเทศไทยที่มีน้องๆอยู่ฮอตขึ้นอีกล้านเท่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดีใจมากๆที่น้องๆวง INTO1 ได้มาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย พรุ่งนี้แล้วนะคะที่น้องๆจะได้ขึ้นเวที ใครที่ได้ไปคอนเสิร์ตนะคะ โชคดีมาก แต้มบุญสูงมาก ฝากกรี๊ดแทน BB ด้วยนะคะ และก็ทำให้น้องๆประทับใจ ทำให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้อบอุ่นและมีความสุขที่สุด ขอให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้อยู่ในหัวใจและความทรงจำของทั้งน้องๆวง INTO1 และแฟนคลับตลอดไปค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องที่ BB มาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก BB จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ BB ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย